หม้อกระทะไฟฟ้านะครับ และตอนนี้ก็จะ7หม้อต้มอเนกประสงค์นะครับ หนึ่งคัดเกิดท่านบ่เอานี่เฮาสิบ่เอาใส่ขึ้นในไหมอันเก่า อ๋อต้นขั้ว หนึ่งมีแล้วนะครับเชิญครับเชิญเลยนะครับ 130ครับ130นะครับ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป กรรมการงอนล้อขึ้นเงินขึ้นทองนะครับ ลอตเตอรี่ 4,500 บาทนะครับร้านวงพาณิชย์นะครับ
6,600
นะครับร้านโชคไพศาลนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้านโชคไพศาลนะครับลอตเตอรี่5ใบนะครับ5ใบนะครับลอตเตอรี่ 6,666 บาทหนึ่งเอ้าเจ้าหน้าที่หลงมังกรมาให้พี่น้องนะครับ ขออภัยครับไอ้เหี้ยเสม โอเคผม 7,000 กับ 8 บาทว่าสัน บาทนะครับ7,000 กับ 8 บาท 7,000 กับโชคไพศาล 7,999 บาทนะครับ7,999 บาทที่ร้านโชคไพศาลนะครับ
8,000
ขี่กันบาทเดียว เฮียเกษม 8,500 บาทนะครับขอเสียงปรบมือให้เฮียเกษมหนึ่ง 8,000 นะครับ วงพาณิชย์นะครับขอเสียงปรบมือวงพาณิชย์ด้วยนะครับ 8,888 บาทนะครับลอตเตอรี่5ใบนะครับลอตเตอรี่ ไหนเดี๋ยวเอาให้เพิ่นบอกกันเพิ่นถือไม่
9,000 พันใช่ไหมครับ
888แล้ว
9,000 ครับ
9,000ตัวโชคไพศาล 9,000 บาทครับตอนนี้อยู่ที่โชคไพศาลนะครับลอตเตอรี่5ใบเอาเฮียแสมเพิ่มลอตเตอรี่ให้อีก5ใบมาเอาโอ้ย 9,500 เปอร์เซ็นต์500 บาทนะครับตบมือให้ดีบ่น้อง ครับ เดี๋ยวโอ้800 บาทนะครับหมื่นกับ800 บาท2 1กับ800 บาท3
มีจำนงยานยนต์แมนบอครับ
ต่อ เอาเนี่ยไตก็ได้ เอาลอตเตอรี่ไปเพิ่นอยู่ใส่ล่ะว่าซั่น <laughs> มีจำนวน
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านประมูลได้นะครับ
โอ้ยมาถุงใหญ่เลยเนาะถุงทอง
ยิ้มงามๆนะครับ
เทียน จิ้งไฉ เชิญ
ลอตเตอรี่5ใบใช่ไหมครับ
ลอตเตอรี่กี่ใบครับคณะ
เป็นถุงทองนะครับถุงทองนะครับในเครือค่ำคืนนี้ ถุงทองศักดิ์สิทธิ์นะครับ มิตรสินนะครับขนาดยังเห็นจากไกลนะครับตอนนี้ 5,900 ถุงแดง 199 บาทนะครับเฮียเจมส์นะครับเฮียเจมส์ของวงพาณิชย์
ไพศาลครับ 11,111 บาทครับ
ก็ไหนก็
11,000
ไพศาลนะครับ เอาเจพิกกี้วงพาณิชย์นะครับ 12,999 บาทเอาเจ
สอง
12,000ครับว่ายังไงครับทางด้านหลังนะครับ เฮียเมืองเดชเทคเตอร์ครับ
วันทั้งวัน
15,000 บาท 15,000 บาทซ่า
โชคดีนะครับ ให้
ว่าสั่นขนาดสอบ เอาส้มมง คุณอุไรมาลัยเสร็จครับ ลอตเตอรี่ไปเลยในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าแน่เอามาอันไหนล่ะประธานว่าแม่นถุงครับอันนี้ เอิ้นหมอกับเบิ้งสิพ่อหมอสมนะสิเอิ้นไหเงินไหคำเฮ้ยจะเอิ้นอย่าง
นี่นะครับ ถุงเงินถุง
โอ้เป็นถุงแม่นเหลือ
อันนี้หยกเงินทองนะครับนี่นะครับ
ถุงยกผุนแน่พี่น้องโมแมนถุงทำ
หยกหยกนะครับก็ขอเรียนเชิญ
มีอัญมณีพร้อมพี่น้อง
ครับ
ครับ เจ๊ต้น อาเฮียนาเลชิตสิประมูลนะฮะ อาเจ๊หมูเจ๊หมูจาก หมูของเราไอเฮียเกษม ไอเฮีย
ครับหยกหยกนะครับ
เดี๋ยวเขาบอกไหมครับ ไดเวอร์ครับโอ้ยสมพ่อเขาบอกว่าถึงหรอกเว้ย10 ใบครับตอนนี้ให้สื่อออปแมนเพอร์สอนให้ ผมเอาเล่นได้ทันนะครับ ลอตเตอรี่10 ใบนะครับลอตเตอรี่10 ใบนะครับ อ้าวไอเฮียนฤชิตดานะครับอ้าว9ลอตเตอรี่10 ใบนะครับ เดี๋ยว อ้าวเฮียกันมาเราด้วยเฮียกันแสมโอเค9 บาท1 10,019 บาท3ร่ำรวยร่ำรวยครับ อ้าวร้านทองสารนะครับส้มมงคล โอ้ยเขาบอก <laughs> ให้โคตรสกเหลือจากจัก15,000ว่าสันมาสัน อ้าวอันไหนล่ะคือว่าออกมากอาจารย์นี่ อ้าวพี่น้องนะครับอันนี้ก็คือ อยู่รวมกันยิ่งทวีคูณนะครับ
ได้หยกหยกนะครับ
ครับเอาว่าจี
โชคมานะครับ
อ่านในฟังแน่
ไหลมาเทมานะครับ
เวียดครับ
นะครับก็ขอเลย
เลขาสุนันทาผมกับอะไรเนาะ เทศเอียงมาเนาะ
โอ้เฮียวะ
ครับด้านหลังนะครับกรรมการเราได้เชิญให้พี่น้องเราได้ชื่นชมนะครับ ในความงด คู่เหมือนกันนะครับนี่
บ่ได้ยินเลย
8,000 บาท2แล้วนะครับ
ครับก็ให้สมความมุ่งมั่นเขาเขียนมานะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านประมูลได้นะครับ
เป็นยังไงอ่ะ ออกดอกออกผลเป็นอัญมณีนะครับไม้สวรรค์นะครับ
นี่นะครับ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ โอ้ยเฮียโซนะครับ 9,999 บาท1 19 บาท2สิยางหอดปะเนาะ เลิกครับเด้อกูซื้อประมูลดีครับ
ครับก็ขอ
ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ไฮโซนะครับ 9,000 นะครับ
ครับร้านชูชัยของเรานะครับ
โอเค แน่เดี๋ยวผมเบาผิด
หนึ่ง
14,000 พี่น้องเป็นพยานซอยผมเด้อว่า นะครับ
ครับร้านทุนไทยของเรานะครับ
โอเค แน่เดี๋ยวผมบอกผิด
หนึ่ง
14,000 พี่น้องเป็นพยานซอยผมเด้อว่า 14,999 บาท3 อยู่ใน 6,000 บาทนะครับน้ำเต้าหนัง 6,000 บาท2คุณหมอโด่งนะครับคุณหมอโด่งนะครับ ที่ให้โชคทุกท่านนะครับ ว่ายังไงครับทางด้านหลังนะครับ 6,000 บาท2นะครับ 6,000 บาท2แล้วนะครับ 6,000 บาท2 3ครับ การช่างนึงครับ150ใบนะครับ199,999 บาท1 2 3ก็ขอให้ขอบคุณมากครับ เห็นบอกตะกวางมาเบิดชูซองได้แบบนั้น ถ้าเบิดชูซอง บารมีวาสนานะครับความเป็นมงคลต่างๆลอตเตอรี่10 ใบ นะครับ 5,000 บาทนะครับ 6,000 บาทนะครับท่านประธานสภาของเรานะครับหนึ่งนะครับ 1,000 บาทนะครับ 8,000 บาท ที่สุด19 บาทนะครับขอเสียงปรบมือตั้งแต่ โอ้ย289ครับ เอานะครับเอาอีกครับเอาอีกครับเอาอีกครับตรวจสอบด้วยนะครับหมายเลข022ครับ022 2โอ้ย022มีไหมครับเอามีนะครับมีนะครับ022นะครับ21ครับ291อามีนะครับ291ก็มีนะครับ9ครับ019 019มีไหมครับเอามีนะครับวันนะครับ เอาเจ๊งอเรานะครับ รอบนี้4รางวัลก่อนนะครับ
เลิกเลิกเลิก
ขอให้ท่านสสสุขภาพ4 5 2 2 1 5มีไหมครับ2มีครับ3 7 5 0มีไหมครับ0 1 0 0โอ้ครับผม
อย่างน้อยได้ข้าวกลับบ้านแล้วครับ
โอ้อย่างน้อยได้ข้าวกลับบ้านแล้ว ทางโรงเรียนนะ ลอตเตอรี่10 ใบนะครับคมสวรรค์นะครับคู่หนึ่ง5,000เอาเจน เอกจักรยาน 7,000 นะครับเอกจักรยานพี่ท่านเอากรรมการเราเดินหน่อยกรรมการ ปรบมือ
ครับ
เอา
หนึ่ง
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเอาพี่ท่อนจังไหนอภิคุณลาพรถามบอลมีจำนงของเรา 1,999 บาทเจ๊น้อยเจ๊น้อยเอกจักรยาน 12,000 บาทนะครับเอกจักร 12,999 บาท ของเอกจักรยานเท่าไหร่นะครับเอาเดี๋ยวพรไพบูลย์นะครับพรไพบูลย์19 บาทอยู่ที่พรไพบูลย์นะครับลอตเตอรี่20 ใบครับ มีจะอ้าวมีจำนงคือพรไพบูลย์ โอ้ แต่ก็ให้อภัยเด้อ ไอ้เฮียก็8,888 บาทนะครับเอาเอกจักรยานนะครับ 20,000 บาทเอา 20,000 บาทเดียว อ้าวนายกวุฒินันท์นายกเท่าไหร่ก็ 30,000 บาทนายกวุฒินันท์โอ้ยผมขยานเว้ย <laughs> มันเป็นธรรมดาได้ครับโคมสวรรค์999 บาทจากเอกจักรยานนะครับ 30,000อ๋อ พอแน่อย่าหันหลังให้ผมหลาย เรานะครับ
ลูกศรีเกษตรไพบูลย์ของเรานะครับ
32,000บาท โอ้ยกันใจน้ำเล่าอยู่เฮีย โอเคแล้วก็พี่สุนทร พี่สุนครับร้านเอกจักรยาน20 ใบนะครับ เอารางวัลก่อนมาส่งมาให้ครับ
อย่างน้อยต้อง
นะครับ อุ้ยไปซื้อกันหลายร้อยอยู่นะพี่น้องเลย ตู้เย็นนะครับได้มาแล้วตู้เย็น แต่ว่ากรรมการบอกว่ายับได้ใส่ข้ามาอุบบ่ครับเอาเดี๋ยวให้ท่านอัยการมอบ ศูนย์ ศูนย์ครับศูนย์ อยู่ทั้งหลังอยู่ทั้งหลัง แหมเริ่มเฮกันและเด้แต่แมนมาเนาะศูนย์นะครับอยู่ทั้งหลังนะครับ 9เอ๊ยังบ่แมน 9นี่ก็อยู่กลาง9อยู่กลางโอ้ยเอาเลยเด้ถือสองตัวแล้วตานี่ตัวทั้งหน้าเป็นอย่างน้อ โอ้ย190ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับ390ครับ390ตู้เย็น1ใบถ้าท่านไม่เอาในภายในคืนนี้ถือว่าสละสิทธิ์3901โอ้สงสัยเมาเมื่อบ้านแล้ว3902โอ้ยดีใจแต่เด้ผมมีไผมาเอาอะไร390 3นะครับ ในมือต้องจับใหม่นะครับต้องจับใหม่2 9 4 2 9 4ที่ลุกมานี่จะสละสิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นสมแล้วครับท่านจะได้ตู้ ไม่มานำกลับภายในคืนนี้อาจจะเหลือแต่กล่องนะครับ แล้วนะครับตู้เย็นนะครับมือเอาถังมหาสมบัติของเรานะครับต่อไปเป็นถังอีกเทื่อหนึ่ง